อาหารปลอดภัยสำคัญมากค่ะคุณผู้ชม เพราะอาหารที่ปนเปื้อนทำให้เราป่วยได้และมีอันตรายมากกว่าที่คิด ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีความรู้มาฝากกันค่ะ
คนไทยในปัจจุบันนะปีหนึ่งก็เป็นหลายๆล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารปลอดภัยเนี่ยจะมีผลทั้งในลักษณะที่ฉับพลันนะครับ ก็คือทำให้เกิดเรียกว่าอาหารเป็นพิษนะครับ ท้องเสียพูดง่ายๆนะครับ บางรายก็อาจจะมีความรุนแรง มีไข้ขึ้น มีการปวดท้องรุนแรง ส่วนระยะยาวเนี่ยก็เป็นอันที่น่ากลัวกว่าอีกนะครับ ก็คือไม่เกิดผลในลักษณะที่ฉับพลันนะครับ แต่ว่าเป็นการสะสมของสารต่างๆที่อยู่ในตัว ทำให้เกิดอันตรายได้เกือบทุกระบบของอวัยวะ รวมถึงการเป็นมะเร็งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ
อาหารต้องปลอดภัยนะคะ เพราะโรคจากทางเดินอาหารและน้ำในประเทศไทยแต่ละปีมีผู้ป่วยหลายล้านคน สูงเป็นอันดับ สองถึงสาม เลยทีเดียว การปนเปื้อนในอาหารแบ่งเป็น สาม ลักษณะใหญ่ๆ ได้แก่สิ่งปนเปื้อนทั่วๆไป เช่นเศษผง ฝุ่น ขาแมลง การปนเปื้อนของสารเคมีที่มองไม่เห็นต้องส่งห้องแลบตรวจหา และการปนเปื้อนจากจุลชีพต่างๆ เช่นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราเป็นต้นส่วนบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้ใส่ไมโครเวฟที่บ้าน และการใช้ยาปฏิชีวนะของเกษตรกร มีข้อแนะนำมาฝากกันค่ะ
พวกเราทุกบ้านมีไมโครเวฟเนาะ แล้วก็วิธีง่ายๆก็คือยัดเข้าไปในไมโครเวฟก็นาทีสองนาทีก็กินได้ แต่ท่านไม่รู้หรอกว่า พลาสติกหลายอย่างนะครับ มันเป็นอันตรายคือว่าเมื่อถูกความร้อนเนี่ยจะมีสารไดออกซินออกมา และสารพวกนี้ไม่ได้ทำให้ท่านเป็นอะไรวันนี้พรุ่งนี้นะครับ มันสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าท่านอาจจะเป็นมะเร็งได้นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันว่า อะไรที่จะเข้าไมโครเวฟต้องแน่ใจนะว่าบรรจุภัณฑ์อันนั้นเนี่ยมันสามารถทนความร้อนได้ แต่ถ้าทางที่ดีข้อแนะนำก็คือหลีกเลี่ยงเถอะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญและค่อนข้างสำคัญมากก็คือว่า กระทรวงสาธารณสุขและทั่วโลกนะครับ กังวลเรื่องการใช้ยาปฏิชีวนะแบบไม่สมเหตุสมผลนะครับ จะทำให้เกิดเชื้อดื้อยา และเมื่อเชื้อดื้อยาเนี่ยไม่มียาใช้เนี่ยต่อไปเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะรักษายากขึ้นหรือว่าต้องแพงขึ้นนะครับ
รู้อย่างนี้แล้วก่อนทานก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ปรุงสุกทานร้อนและที่สำคัญต้องใส่ในภาชนะที่ไม่ปนเปื้อน หรือเลือกใช้ภาชนะที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ ย่อยสลายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่รักสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วพบกันใหม่กับสกู๊ปกินอยู่ปลอดภัยในวันจันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย กินอยู่ปลอดภัยกับเกรซ ภาชนะเพื่อชีวิตปลอดภัยจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์.